ชื่อหนุ่ยนะครับ ก็ปัจจุบันเป็นชาวสวนนะครับ อยู่ที่ Harvest Moon Valley ครับ ก็ก็เลยเลยต้องขอบคุณพี่โจน ขอบคุณพันพันขอบคุณพี่เยาครับ ที่ทำให้ผมได้มานั่งคุยด้วยกันสามคน เพราะจริงๆแล้วผมสามคนสนิทกันมากครับต้องต้องบอกก่อนมันมหัศจรรย์มากครับที่ได้มานั่งที่นี่ด้วยกันทั้งสามคน ก็หวังว่าปอจะคุยปอคุยน้อยมากครับวันนี้ ก็ผมขออนุญาตเริ่มจากรูทเลยนะครับ ผมมาที่พันพันครั้งแรกได้อย่างไร คือผมเนี่ยไม่ค่อยกล้าพูดกับพี่โจนมากเท่าไหร่ ต้องบอกกันเลย เพราะว่าผมรู้ว่าเวลาคนมีชื่อเสียง มีคนอยากคุยด้วยเยอะๆเนี่ย ผมว่าเกรงใจนะครับ ครั้งแรกโดยพี่เยานะครับเป็นคนชวนมา เนื่องจากตอนนั้นนะผมมีความคิดที่จะทำฟาร์มเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ แล้วก็ปลูกพืชตามปฏิทินดวงจันทร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลี้ยงไก่ แล้วการที่ผมได้เข้ามาที่นี่นะครับ เล้าไก่ที่แรกนะครับ ที่ผมมีโอกาสได้เจอเป็นครั้งแรกเลยที่บรรพันธ์ครับ ก็ความฝันของผมคืออยากสร้างคอมมูน ก็มีความคล้ายพันพันนะครับ ระยะเวลาที่ผมทำ Harvest Moon Valley นี้ได้อยู่ประมาณ เจ็ด ปีครับ ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ค่อยๆเติบโตและพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ที่ทำอยู่ปัจจุบันก็จะเป็น biodynamicfarming นะครับ เป็นวิธีคิดของ Rudolf Steiner ที่ปลูกพืชตามปฏิทินดวงจันทร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงไก่นะครับแบบ pasture raised นะครับ ก็ปล่อยเลี้ยงตามอิสระ อันนี้จะเป็นไก่ไข่ ซึ่งผมได้ทดลองให้ไว้ให้เพื่อนๆชาวนานะครับ เขาจะทำยังไงที่จะขยายพันธุ์ได้ โดยผมใช้ตัวสายพันธุ์แท้เนี่ยเป็นตัวทดลองอยู่ อันนี้จะเป็นไก่เนื้อนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆชาวนาจะได้ไม่ต้องไปซื้อไก่แบบซ้ำๆทุกปีทุกปีนะครับ ก็เป็นไอเดียคล้ายๆเมล็ดพันธุ์แบบนี้ก็จะเป็นไก่เนื้อพวกไก่เวินช่างไก่เบรสนะครับ ก็ทำอยู่ส่งตามร้านอาหารต่างๆนะครับ ได้หาอาหารกินตามธรรมชาติ
คือตอนนี้ไก่ถ้าไม่ได้ซื้อกับพี่เนี่ยไข่นี่มันเอาไปฟักเป็นตัวไม่ได้
จริงๆฟักได้ครับ แต่ว่าเป็นเป็นสิ่งที่พูดมากันให้เราเชื่อว่าทำไม่ได้ จริงๆทำได้ครับ ผมคิดคิดว่าเหมือนเมล็ดพันธุ์สามารถปลดล็อกได้ให้ให้สามารถเอาไปต่อยอดและขยายพันธุ์เองได้ครับ
So uh, what he doing with his uh, chicken coop uh, is to give a, uh, like selling selling this uh, different breed of uh, chicken uh, that is uh, different from the corporate chicken, which uh, many people believe that you cannot um, f- uh, form your own like chicken from the egg that you that's available on the market. Uh, so he, he has this uh, organic uh, and biodynamic farm uh, on the way to buy, no, which uh, rely a lot with the moon cycle.
I think that's it.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>